อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่อยู่ช่องแฟนต้าที่อยู่ในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้ก็อัพ patch มาใหม่นะเดี๋ยวผมแฟนต้านะผมขอลองประเดิมก่อนเพิ่งเปิดมาได้1 ชั่วโมงนะเปิดไวกว่าที่คิดครับตอนแรกเปิดนึกว่าจะเปิดแบบช้านะวันนี้เปิดไวกว่าที่คิดครับเดี๋ยวแฟนต้าขอฉลองหน่อยละกันขอสักเดี๋ยวเจอกันสัก50กล่องไปเบาๆนะครับไอตัวนี้ครับเอามาแลกกันได้นะเดี๋ยวลองดูสัก50กล่องอย่างละ10กล่องแล้วกันนะเรา test ระบบหน่อยนะ ตัวนี้ขอสัก20แล้วกันปลาเราเยอะนะครับ เป็น30 40กล่องละตัวนี้สัก10กล่องไป มา ทุกคน เรทดีหรือเปล่าทุกคนนะครับ50กล่องไวๆว่ะ คุณดูคิดว่ายังไงวะ เราต้องไปเปิดเท้าเราไว้ทุกคนนะครับ บอกเลยนะงานนี้ไม่รวยก็ กำหมัดกล่องเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมขอดูกล่องนะกล่องมันชื่อว่าอะไรนะกล่องเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ โอ้ยบีบขัดดวงจังวะ มาต่อกันทุกคนมาต่อกันครับมาขอเปิดสัก50กล่องเดี๋ยวเราดูกันว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับโอ้โหมันชื่อว่า ROD นะครับก็คือตกปลานะครับ ฉายาออกหรือเปล่ามันยังไม่เข็ดกับการของใหม่ๆในแฟนตากล่องละ 250,000 นะกล่องละประมาณ5บาทนะครับ กล่องละ5บาทนะครับ5-6 บาทนะครับแฟนต้าจัดให้ก่อนเลยครับ มาบัตรไม่มีขายบัตรอะมาทุกคน50ใบของเรานะครับมาดิว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ50ใบของเรานะจ๊ะ ใบแรกครับไปครับโป้ง กูใช้ปลาแรกเยอะมึงเอาปลาคืนกู ของในกล่องคือมีประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้ครับมีแค่ปลากับปลาครับแล้วก็ปลาแล้วก็ XP ครับ กูให้ปลาแรกต้องกี่บาท300-400มันคือ90ปลาอีก90เจริญพรไหนเวน ไปครับทุกคน โบ๊ะปลาทูนะ เรทมันไหวไหมวะเฮ้ย เรทมันมีดีจริงไหมนี่ ปึ๊บโบ๊ะทูน่าไม่ได้แม็กไปเลยครับ เบ๊ะ EP ครับ บักปลาส้มครับ โบ๊ะโอ้โห EP โอ้โหทุกคนไม่ไหวว่าเรทอย่างเงี้ยสวบ สวบโอ้โหเรท50กล่องกู จะได้คืนไหมเนี่ย50กล่องอ่ะเฮ้ย เบ๊ะ EP 300,000ครับบับปลาครับ บับปลาครับ บับปลาครับ บับปลาครับโอ้โหทุกคนเฮียเรทอะไรเนี่ย ใครจะเปิดก็เปิดแต่แฟนต้าขอบบายว่ะที่ถ้าฉายาไม่ออก50กล่องอ่ะโอ้โหคลิปนี้ครับทุกคน เฮ้ยพักก่อนเลยว่ากล่องฉายาจริงไหมเนี่ย ขออะไรก็ได้ครับผมข้อที่เป็นแบบเท่ๆเอาไปคงไปขายหน่อยว่ะ จ้ว สวบอุปาว่ะเฮ้ย สวบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเชื่อกูไอ้เหี้ยส่งเอ็มได้ได้ไงอ่ะโอ้ ขอว่าคนอื่นเขาได้กูไม่ได้อะไรคนดูดูดิ ไอ้เหี้ยเขาได้กันตัวล้วนแล้วกูอ่ะ โอ้ยเกมแม่งไม่สงสารกูเลยเว้ย เกมสงสารกูหน่อยดิวะเฮีย โอ้ ไปเรียนไหมผมบ้างดิ ต้องเปิดกี่กล่องอ่ะบอกผมหน่อยดิโอ้ดูดิทุกคน หมด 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 ไม่ได้อะไรเลยกู รั่วเลย ไป โบะโอ้โหหกกล่องท้ายจั่ว จั่วโอ้โห จั่วโอ้โห จั่วโอ้ ฉลามเพิ่งมาโอ้ my god โอเคทุกคนก็ ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราขออีกสัก50กล่องไหมจัดไปเลย50กล่องมา เริ่มร้อนเริ่มร้อนละเริ่มร้อนละ เริ่มร้อนละเริ่มร้อนจริงๆครับเริ่มร้อนจริงๆนะครับเริ่มร้อนจริงๆละไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ โอ้โหแต่ก็ได้ปลาคืนมาอยู่นะแต่ก็ถือว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มแหละ นะครับเดี๋ยวเราจัดอีกสัก50กล่องแล้วกันนะ ไม่พอว่ะ นี่เอาอันนี้สัก20นะครับทุกคนนะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้สัก20นะครับ40แล้วนะตัวนี้สัก20นะครับอ่ะไป60กล่องเฮ้ย ยังก็เปิดกล่องมาตัวนี้สัก20ครับอ่ะ20นะครับก็โดนไปไม่รู้กี่บาทละ มาครับเดี๋ยวเรามาเปิดตรงนี้ครับ60กล่องทั้งหมดวันนี้ก็110กล่องนะ110กล่องนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันว่า110กล่องมันจะมาไหมนะ110กล่องนะทุกคนตอนนี้นะมาครับตัวยาวครับไป โอ้โห90 90ปลาแม็ก90ฉลาม ปลาส้ม ปลาแม็กโอ้โหทุกคนมันยากว่ะเรทยากนะเนี่ยดูดิ ฉายาสักอันหนึ่งขอภูมิใจหน่อยทีมงาน110กล่องอะทีมงาน ขอภูมิใจสักคลิปได้ไหม ขอภูมิใจสักคลิปได้ไหม สักคลิปได้ไหมเสียงเริ่มหายแล้วเฮีย โอ้ my god เฮียทีมงานไม่สงสารกูเลยว่ะเฮียดูดิ เฮ้ย มา ไม่รู้อะเจอสูตรนี้ ไม่มีใครทำได้แน่นอนครับมา บอกเลยสูตรนี้เปิดทีเดียวรู้เรื่องกระเบื้องมือมา จะขนาดไหนวะชื่อจะขึ้นไหมดูกันเลย ทุกคนสูตรนี้เลยนะครับบอกเลยว่าครั้งเดียวจบและจอด110กล่องไม่มาก็พักก่อนถือว่าเราได้ทำคลิปแล้ว ถือว่าเราได้ทำให้คนดูได้เห็นแล้วเปิดก่อนได้ปูดไง มา และจังหวะนี้ครับดูชื่อครับ บุบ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  เงียบกิ๊บ พักเลยเฮ้ยอย่างเงียบกิ๊บ เพื่ออะไรอะทำไปเพื่ออะไรอะแฟนต้าโอ้โหเงียบกิ๊บทุกคน โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ100กล่องก็ได้ XP มา500,000มา10นะครับ319,000อันนะครับแล้วก็200,000อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้ผมก็ คลิปนี้ถือว่าค่อนข้างจะเจ็บนะครับและจุกนะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ